สวัสดีครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ งานติดตั้งฝาปิดกระบะ Mountain Top นะครับ อ่าอันนี้เป็นรุ่น manual นะครับ เป็นรุ่น MTR นะครับ ติดตั้งในรถกระบะรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ TOYOTA TRAVO อ่า Overland นะครับ รถรุ่นนี้นะครับ จะมี roll bar มาจากโรงงานอยู่แล้วนะครับ เป็น roll bar มาตรฐานของรถรุ่นนี้นะครับ รุ่นนี้เป็นรุ่น Overland นะครับ รุ่นใหม่ล่าสุดของ Toyota ครับงานติดตั้งนะครับตัวนี้จะติดตั้งอยู่ด้านในนะครับ แนบสนิทนะครับ เข้ารูปสวยงาม ฝาปิดกระบะรุ่นนี้นะครับ ผลิตจากอลูมิเนียมนะ กันสนิมได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้งานติดตั้งเข้ารูปสวยงามนะครับ มาดูวิธีการใช้งานกันนะครับ ตัวนี้ใช้งานง่าย ๆนะครับ จะมีปุ่มกดอยู่ด้านบนนะครับ เราแค่กดปุ่มนะครับ อ่าแล้วปล่อยไปนะครับ เราสามารถปล่อยไปเลยทีเดียวเลยก็ได้นะครับ จะมีเชือกไว้ให้ดึง อ่าครับ เวลาปิดกลับนะครับ หรือจะปิดแค่เป็นเป็นล็อกก็ได้นะครับ จะมีสาม step นะครับหนึ่ง สอง step ที่สามก็คือปิดเลย ครับ เรามาดูด้านในกันนะครับ เวลาเราเปิดนะครับ ถ้าเราจะเปิดแค่ครึ่งเดียวนะครับ เราดึงสลักนะครับ อย่างนี้นะครับ แต่ถ้าเปิดทีเดียวเลย เรากดปุ่มปุ๊บปล่อยเลยยาวเลยนะครับ ใช้งานสะดวกสบายนะครับ มาดูด้านในนะครับ งานติดตั้งรุ่นนี้ไม่ตัดไม่เจาะตัวรถนะครับ เป็นประกำแคมล็อกด้านข้างนะครับ ด้านข้างจะมีท่อระบายน้ำให้นะครับ รถคันนี้นะครับ ลูกค้าใช้เป็นพ่นกันสนิมนะครับ ไม่มี liner เราจึงเจาะท่อน้ำนะครับ เจาะท่อน้ำเข้า ด้านข้างเลยนะครับร้อยลงไปด้านล่างเลย นะฮะก็สามารถป้องกันน้ำได้เหมือนกันนะครับ ทั้งด้านในและก็ด้านหน้าด้านหลังนะครับ เราเจาะให้ลูกค้าลงด้านให้น้ำออกด้านนอกไปเลยนะครับ เนื่องจากว่าลูกค้าไม่ได้ใส่ liner มา เวลาปิดนะครับง่ายๆเพียงแค่ดึงเชือกนะครับ ครับก็สามารถปิดฝาท้ายไปได้เลยนะครับ รถรุ่นนี้นะครับ จะมีกุญแจมาให้นะครับ จาก Mountain Top นะครับ สามารถล็อกได้นะครับ เวลาล็อกปุ๊บนะครับ ปุ่มก็จะกดไม่ได้นะครับ จะฟรีเลยนะครับ แล้วเราก็ใช้กุญแจของรถที่มีมาให้นะครับ ล็อกฝาท้าย พอล็อกปุ๊บเปิดฝาท้ายไม่ได้นะครับ เปิดฝากระบะด้านบนไม่ได้ ป้องกันขโมยได้นะครับ และงานติดตั้งของเรานะครับ สามารถทำกันน้ำได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ท่านใดสนใจติดตั้งฝาปิดกระบะนะครับ เชิญได้นะครับ ที่นครยนต์ออโต้ซาวด์ยินดีให้บริการครับ